และสำหรับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมรถกระบะ 4 รุ่นจาก 4 ค่าย แต่ละคันมีจุดเด่นจุดด้อยยังไง ราคาน่าใช้ยังไง คุ้มค่าสุดๆยังไง เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ และสำหรับคันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับเจ้า Toyota Revo นะครับ Smart Cab 2.4e นะครับ Prerunner นะครับที่สำคัญนะครับคันนี้ต้องบอกว่ามาด้วยมาดสุดหล่อนะครับเพราะคันนี้มาพร้อมกับชุดแต่ง TRD Sportivo นะครับต้องบอกว่าสวยงามมากนะครับมีทั้งสเกิร์ตรอบคันนะครับล้อแม็กนะครับที่สำคัญมี roll bar ด้านท้ายนะครับบวกกับภายในนี่สวยงามยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ ส่วนดีไซน์ของไฟหน้านะครับต้องบอกว่าเป็นรุ่นก่อนปัจจุบันนะครับที่ดีไซน์ไฟหน้านี่สวยงามมากนะครับมาพร้อมชุดไฟตัดหมอกนะครับและเราก็มาดูด้านข้างนะครับสำหรับคันนี้นะครับมีไฟเลี้ยวนะครับที่ดีไซน์ได้สวยมากนะครับอยู่ด้านกระจกมองข้างนะครับส่วนล้อแม็กนะครับเป็นล้อแม็ก TRD นะครับคันนี้ต้องบอกว่างามมากจริงๆนะครับเราก็มาดูด้านข้างนะครับต้องบอกว่าเป็นสีดำที่หล่อดุนะครับมากๆเลยนะครับ และสำหรับภายในของคันนี้ต้องบอกว่าสวยงามมากๆจริงๆนะครับเพราะรถใช้งานมาเพียงแค่ 26,000 กิโลเท่านั้นนะครับภายในไม่ว่าจะเป็นเบาะต่างๆนะครับสภาพนี้ต้องบอกว่ายังแทบไม่มีรอยย่นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยนะครับคอนโซลหน้าต่างๆแทบจะยังไม่มีรอยขีดข่วนนะครับเพราะรถใช้งานน้อยมากเป็นรถปี 2019 แต่จดทะเบียนปี 2020 นะครับ คันนี้ใครได้ไปครอบครองต้องบอกว่าคุ้มมากๆจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันการใช้งานนะครับ มีกล้องถอยหลังด้วยนะครับ และดีไซน์ต่างๆของตัวรถนะครับ ล้ำสมัยจริงๆสำหรับ Ford Ranger 4 ประตูคันนี้เป็นรุ่น 2.2 XLT ใครได้ไปใช้งานถือว่าคุ้มค่าสุดๆเลยครับ และสำหรับคันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับ Ford Ranger นะครับซึ่งจะบอกว่าคันนี้เป็นรุ่น 4 ประตูนะครับ 2.2 XLT เป็นรุ่นรองท็อปนะครับแต่จะบอกว่าสำหรับ Ford Ranger เนี่ยดีไซน์ของเขาเนี่ยสวยงามมากไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าไม่ว่าจะเป็นไฟหน้านะครับที่สำคัญไฟหน้านะครับเป็น LED projector แล้วด้วยนะครับและสำหรับด้านข้างนะครับคันนี้นะครับจะมีไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกมองข้างเรียบร้อยสิ่งสำคัญนะครับดีไซน์ก็จะเป็นกระจกมองข้างฝาครอบโครเมียมส่วนล้อนะครับมาด้วยล้อขอบ 17 นิ้วเป็นล้อแม็กอัลลอยโรงงานนะครับมาพร้อมกับยางดันลอปนะครับซึ่งบอกว่าคันนี้นะครับตัวยางนะครับสภาพใช้งานก็เหลือๆเหมือนกันนะครับ สำหรับคันนี้นะครับมือเปิดประตูก็จะเป็นฝาครอบมือเปิดประตูโครเมียมนะครับต้องบอกว่าดีไซน์ได้สวยงามและตัดกับสีตัวรถเลยนะครับส่วนด้านท้ายนะครับกระบะนะครับแม็กไลเนอร์นะครับก็จะบอกว่าคุ้มสุดๆเพราะแทบยังไม่มีรอยถลอกแทบไม่มีรอยใช้งานเหมือนกันนะครับ และสำหรับภายในของคันนี้ต้องบอกว่าสวยงามมากๆจริงๆนะครับเพราะรถใช้งานมาเพียงแค่ 26,000 กิโลเท่านั้นนะครับภายในไม่ว่าจะเป็นเบาะต่างๆนะครับสภาพนี้ต้องบอกว่ายังแทบไม่มีรอยย่นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยนะครับคอนโซลหน้าต่างๆแทบจะยังไม่มีรอยขีดข่วนนะครับเพราะรถใช้งานน้อยมากเป็นรถปี 2019 แต่จดทะเบียนปี 2020 นะครับสำหรับ Ford Ranger 4 ประตูคันนี้เป็นรุ่น 2.2 XLT ใครได้ไปใช้งานถือว่าคุ้มค่าสุดๆเลยครับ และสำหรับคันนี้นะครับก็เป็นเจ้า Mitsubishi Triton Plus 4 ประตูนะครับเป็นรุ่น 2.4 GLS ซึ่งเป็นรุ่นท็อปที่สุดนะครับต้องบอกว่าคันนี้นะครับมาด้วยดีไซน์ที่ล้ำสมัยมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าไฟหน้านะครับส่วนของกันชนหน้าต่างๆในดีไซน์ล้ำที่สุดแล้วในสำหรับ segment นี้นะครับที่สำคัญนะครับคันนี้มาด้วยไฟหน้าโปรเจคเตอร์ปรับระดับสูงต่ำของไฟหน้าได้ด้วยนะครับสิ่งสำคัญนะครับดีไซน์ของ Daytime Running Light นะครับต้องบอกว่าเป็น LED สวยงามมากเลยจริงๆนะครับเป็นเด่นชัดมากสำหรับคันนี้นะครับกระจกมองข้างนะครับเป็นฝาครอบโครเมียมพร้อมด้วยนะครับไฟ LED ที่กระจกมองข้างด้วยนะครับล้อแม็กนะครับดีไซน์งามสุดๆนะครับคันนี้นะครับมาด้วยยาง Bridgestone นะครับที่การใช้งานคุณภาพอีกเหลือๆได้ใช้ได้อีกหลายปีเลยนะครับสำหรับคันนี้ส่วนด้านอื่นเป็นยังไงบ้างครับเดี๋ยวเรามาดูกัน และสำหรับด้านนี้นะครับเราก็มาดูความสวยงามของตัวถังรถนะครับต้องบอกว่าคันนี้สภาพสวยงามจริงๆนะครับ เคาะมานี่เสียงบางสุดๆนะครับต้องบอกว่ารถสภาพไม่มีเฉี่ยวไม่มีชนนะครับสิ่งสำคัญนะครับการใช้งานของกระบะด้านท้ายนะครับแม็กไลเนอร์แทบจะยังไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดข่วนกันเลยทีเดียวนะครับคันนี้นะครับสำหรับภายในนะครับมาด้วยดีไซน์ที่สวยงามนะครับพร้อมกับเบาะนะครับยังเป็นเบาะผ้าอยู่นะครับเป็นเบาะกำมะหยี่คันนี้นะครับสภาพใช้งานนะครับน้อยมากเนื่องจากเป็นรถปี 2020 แค่นั้นเองนะครับรถเพียงแค่ยังไม่ถึง 2 ปีเลยนะครับผมมาลัยก็ยังย้ำคำเดิมนะครับรถใช้งานสวยงามยังไงสมบุกสมบันยังไงเราสังเกตกันได้ที่พวงมาลัยและสังเกตได้จากการใช้งานของอุปกรณ์ภายในต่างๆเพราะคันนี้มาพร้อมกับฟังก์ชันนะครับกล้องถอยหลังให้ด้วยนะครับสิ่งสำคัญนะครับระบบเครื่องเสียงนะครับยังบลูทูธเข้ากับโทรศัพท์ของเราได้ด้วยนะครับใช้งานคุ้มนะครับดีไซน์ต่างๆนี่ต้องบอกว่าดีมากเลยจริงๆและที่สำคัญรถยังไม่ถึง 2 ปีครับสำหรับ Mitsubishi Triton Plus 4 ประตูนะครับ 2.4 GLS คันนี้ครับผม และสำหรับตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่ Isuzu D-Max นะครับเป็นรุ่น 4 ประตู Highlander นะครับซึ่งเป็นเครื่องยนต์ 2.5 VGS Turbo ต้องบอกว่าคันนี้เป็นรุ่นท็อปที่สุดของ Isuzu D-Max เลยเป็นรุ่น Z Prestige นะครับคันนี้นะครับเป็นรถปี 2013 นะครับมาด้วยดีไซน์กระจังหน้าเนี่ยต้องบอกว่าใหญ่โตมากนะครับเป็นกระจังหน้าโครเมียมเห็นชัดเจนนะครับส่วนด้านไฟหน้านะครับก็จะเป็นไฟหน้า Full LED Projector แล้วนะครับ และเราก็มาดูด้านในนะครับต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยด้านในน่ะเป็นสิ่งที่ผมอยากนำเสนอมากนะครับเพราะว่าใช้งานได้ดีมากนะครับเจ้าของดูแลดีมากนะครับ และที่สำคัญคันนี้มาด้วยฟังก์ชันกล้องถอยหลังนะครับต้องบอกว่าใช้งานเนี่ยเหลือๆคุ้มๆ safety จริงๆถึงแม้จะเป็นรถปี 2013 เลขไมล์คันนี้สำหรับเจ้า Isuzu D-Max คันนี้เพียงแค่ 17,000 กิโลเท่านั้นเองตามปกตินะครับลูกค้าจะใช้งานเฉลี่ยปีหนึ่งประมาณ 30,000 กิโลนะครับคันนี้รถ 9 ปีใช้ไปแค่ 17,000 กิโลซึ่งจะบอกว่าใช้งานเพียงแค่ปีละ 20,000 กิโลเท่านั้นเองครับ หมดกังวลใจไปได้เลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ยังไม่มั่นใจในรถมือสองเพราะหากท่านซื้อรถกับคาซัมแล้วนอกจากท่านจะได้รถที่คุณภาพดีแล้วนะครับรถทุกคันยังผ่านการตรวจเช็ค 175 จุดอย่างละเอียดยิบนะครับที่สำคัญนะครับรถทุกคันที่ลูกค้ารับมอบไปแล้วเรายังมีรับประกันหลังการขายให้อีก 1 ปีสำหรับลูกค้าท่านใดที่ยังไม่พอใจนะครับซื้อรถไปแล้วไม่ชอบหรือว่ากลัวรถจะไม่ตรงปกนะครับท่านสามารถคืนรถได้ภายใน 5 วันนะครับบริการดีๆคุ้มค่าสุดๆแบบนี้ไม่มีที่ไหนแล้วครับนอกจากคาซัม รถราคาดีแถมคุณภาพยังดีขนาดนี้นะครับพลาดไม่ได้แล้วจริงๆสำหรับรถมือสองจากคาซัมที่สำคัญสำหรับลูกค้าท่านไหนที่อยากจะเข้ามาชมรถนะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ศูนย์บริการครบวงจรของคาซัมทั้ง 5 สาขาครับไม่ว่าจะเป็นสาขาบางบอนสาขารัชโยธินสาขาบางนาสาขาบางใหญ่หรือแม้กระทั่งสาขานี้ก็คือสาขารังสิตครับและสำหรับคลิปหน้าผมจะพาท่านไปชมกับรถรุ่นไหนยี่ห้ออะไรยังไงก็ฝากติดตามชมด้วยแล้วกันนะครับและสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ
Beep beep.